สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ วันนี้ผมก็จะมากาวเพื่อนๆนะเพื่อนๆเรื่องนี้นี่แหมผมถนัดมากเลยเรื่องกาวนะฮะเรื่อง พาทำความรู้จักอะไรที่แบบว่า จะไปติดดอยอะไรพวกนี้นะถนัดมากนะครับอ๋อแต่อันนี้ไม่ดอยไม่ดอยแน่นอนเพื่อนๆเพราะว่ามีแต่ได้นะครับนั่นก็คือ เรื่องเกี่ยวกับโค้ด Pornhub นะฮะครับ อ๋อไม่ใช่ครับเป็น Pornhub ขอโทษทีฮะ อ๋อยังไม่ใช่นะครับ pondkub ฮะ pondkub โค้ด pondkub นะฮะครับ อ๋อถูกแล้วนะครับเพื่อนๆถูกแล้วนะครับ pondkub pondkub นะครับ ความจริงไม่ได้จะแซวอะไรตรงนี้นะ <laughs> ครับความจริงผมไม่ผิดนะอ่ะเนี่ยเพื่อนๆมาดูเนี่ย ชวนชาวหมู่บ้านเล่าเรื่องเหตุการณ์สยอง เหตุการณ์ปรากฏการณ์ลี้ลับเหตุการณ์ผิดปกตินะครับโดยรางวัลคือการแจกโค้ด พร อะไรเนี่ยเพื่อนๆอ่านแล้วอ่านคิดเหมือนผมไหมเนี่ย แจกโค้ด Pornhub 5รางวัลนะครับ มันโทษผมไม่ได้นะเนี่ย ผมอ่านไวๆเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับต้องไปโทษคุณรุตนะคุณรุตพิมพ์ผิดมาก่อนนะครับทำให้ผมแบบอ่านไวๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับคุณรุตนะครับ อ่ะโอเคก็หยอกกันเล่นนะครับเพื่อนๆก็ สำหรับช่อง Crypto Rock นะครับผมไปดูแล้วนะครับสมาชิกทั้งหมดตอนนี้924ท่านนะครับ ทั้งหมดทุกท่านนะครับเป็น18บวกทั้งหมดนะครับก็ หยอกกันเล่นนะครับไม่มีอะไรมากนะครับอ่ะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ โค้ด pondkub ดีกว่านะแหมพูดไปพูดมามันจะติดปากเอานะครับ อ่ะโค้ด pondkub นะครับต้องบอกจริงๆนะเนี่ยความจริงเนี่ยตอนแรกที่คุณรุตเขาเอามาลงเนี่ยตรงเนี้ยผมนึกว่าแจกโค้ด อย่างที่ผมบอกตอนแรกจริงๆนะผมเลยรีบมาเล่าเรื่องสยองขวัญนะแต่ปรากฏว่าเรื่องสยองขวัญของผมมันน่าจะน่ากลัวไม่พอนะเพื่อนๆนะมันกลายเป็น ก็เลยไม่ได้รับรางวัลไปนะครับเรื่องสยองของผมนะผมก็ร่วมสนุกกับเขาเหมือนกันนะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับโค้ด <laughs> pondkub นะโค้ด pondkub เนี่ยรีบอุตส่าห์รีบมาเขียนเลยอะนะครับอ่ะก็ยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลไปด้วยนะเพื่อนๆ5รางวัลนะครับได้รับโค้ด pondkub ไปนะครับ ก็วันนี้จะมากล่าวเพื่อนๆเกี่ยวกับตัวโค้ด pondkub นะว่า เอ๊ะโค้ด pondkub เนี่ยทำไมคนเขาถึงอยากได้กันนักกันหนานะผมลงแจกแป๊บเดียวนะ3ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ แจก3โค้ด3ชั่วโมงปรากฏว่ามีคนส่งมาเข้าร่วมเกือบ40-50 คนน่ะนะครับ อยากได้กันมากมายนะครับวันนี้ผมจะมากล่าวให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมนะฮะเขาถึงอยากได้โค้ด pondkub กันนักกันหนานะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะมีระดับของ โค้ดระดับของความ VIP นะครับ ผมจะมา recap ให้เพื่อนๆฟังแล้วเดี๋ยวผมจะส่ง คลิปตัวเต็มนะที่คุณปอนเขาเป็นคนพูดเองแล้วกันเมื่อ3อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆไปฟังรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ผมจะมา recap แบบว่าสั้นๆ ให้กระชับได้ใจความนะเพื่อนๆ ตัวโค้ดนะครับ10โค้ดเริ่มเลยนะเริ่มเลย ตัวโค้ดนะครับเพื่อนๆ10โค้ดเพื่อนๆสะสม10โค้ดนะเพื่อนๆสามารถนำมาแลกเสื้อ pondkub เอาไปใส่เล่นเท่ๆในเกมได้เลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปผมอยู่จะเห็นนะผมใส่อยู่นะครับผมใส่อยู่นะครับเป็น เสื้อ pondkub นะครับใส่สีขาวเป็นรุ่น Limited Edition หาไม่ได้แล้วนะสีขาวนะเพื่อนๆปกติมันจะเป็นสีเทากับสีดำนะครับอันนี้สีขาว นะครับแล้วก็เป็นโลโก้ของทางคุณ pondkub Morning Moon Village นะครับ Limited Edition สุดๆ ตอนนี้ต้องบอกว่าเหลืออยู่แค่ 20 ตัวกว่าๆนิดๆแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องรีบๆสะสมโค้ดละนะครับ 10 โค้ดแลกเสื้อได้ทันทีเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไปอยู่ในกลุ่ม VIP 0 ก่อน กลุ่ม VIP 0 เดี๋ยวผมจะไล่เปิดไปนะไล่เปิดไปว่า VIP 0 1 2 3 4 นะครับได้สิทธิอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมีกาวกระป๋องใหญ่นะครับ กระป๋องหนึ่งเลยนะฮะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตรายชื่อในนี้นะครับ ก็คือรายชื่อเป็นรหัส PKVIP 052 นะครับ เอ๊ะเพื่อนๆอาจจะมองไม่ชัดใช่ไหมมาเดี๋ยวผมเปิดซูมให้ชัดๆเลยนะมา VIPK ไม่รู้อันนี้เป็นสิทธิ์ ส่วนบุคคลอะไรหรือเปล่าอันนี้ถ้าผิดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับไว้ณที่นี้นะฮะ ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ ชื่ออ่านกันเอาเองนะครับคุณ อะไรเนี่ย052นะ คุณเนนินนะครับก็ ยังมาเป็น VIP ร่วมด้วย พี่ป๊อปนะครับพี่ป๊อปยังมา เป็น VIP 1อ่ะเพื่อนๆคิดดูแล้วกัน นะว่าพี่ป๊อปยังอยู่ยังมาแจมเป็น VIP 1อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่า ระบบนี้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับขนาดพี่ป๊อปยังมาแจมอ่ะนะครับ เพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะเนี่ยเห็นไหม PKVIP 052 คุณเนนินพี่ป๊อปของเรานั่นเองนะครับยังเข้าร่วมระบบ VIP นะครับ กาวพอไหมไม่พอใช่ไหมไม่พอไปต่อครับเพื่อนๆไปต่อมาเดี๋ยวไปมีกาวต่อไปนะครับ ป๋องถัดมาเพื่อนๆ ตอนนี้เสื้อ pondkub นะครับจับมือร่วมกับ Cross 12 Real World Use Case ละเพื่อนๆนะฮะ Real World Utility นะครับก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถได้ส่วนลด 5% นะครับทันทีนะเมื่อไปช้อปปิ้งในเพจ Cross 12 นะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดู Cross 12 นิดนึงสำหรับสาวๆนี่ชอบแน่นอนนะครับหรือ คนที่ ผู้ชายที่แบบว่าอยากจะจีบหญิงเนาะนะฮะครับเรียกว่าเอานี้มาล่อได้เลยนะลด 5% ซื้อเสื้อให้สาวๆนะครับให้บอกว่าเธอนะมาเลือกช้อปปิ้งได้เลยเนี่ยอยากได้ตัวไหนนะเดี๋ยวเราเปย์ให้นะครับเรียกว่าเสื้อเนี่ยมีตั้งแต่ราคาจับต้องได้แบบสบายมือนะเพื่อนๆนะไปจนถึงแบบ ระดับพรีเมียมนะผมดูไปดูมานะผมบอกเลยว่า ผมนึกว่า คือเสื้อเนี่ยสวยมากนะเสื้อสวยมากนะครับ เพื่อนๆดูกันเอาเองนะผมดูไปดูมาเนี่ยผมนึกว่า น้องอิงคุมอิงเลยอ่ะ นึกว่าคุมอิงมาแบบเป็นนางแบบให้นะฮะครับ จริงๆนะฮะเสื้อสวยนางแบบก็น่ารักนะครับ <laughs> ก็ต้องยอมรับนะว่าเนี่ยดูดิ เสื้อเขาน่ารักจริงๆเสื้อเขาน่ารักจริงๆนะครับไม่นางแบบก็เป็นองค์ประกอบเสริมเพิ่มเติมเฉยๆนะครับแต่เราโฟกัสกันที่เสื้อนะเพื่อนๆนะอย่าไปโฟกัส นางแบบเขาก็น่ารักแหละก็ต้องชมชื่นชมนะเนี่ยราคาสบายกระเป๋าเพื่อนๆลดอีก 5% เพื่อนๆคิดดูนะ นะครับใครอยากจะจีบหญิงนะครับบอกเธอเข้าเพจ Cos12 นะหรือว่าใครมีแฟนนะอยากจะเอาใจนะบอกเนี่ยเธอเลือกเลยนะเรามีส่วนลด 5% นะครับ ใครถือ VIP ของคุณปอนอยู่นะมาใช้ได้เลยนะลด 5% ทันที เป็นไงเพื่อนๆ Real World Use Case มาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆความร่วมมือนะครับที่จะตามมานะเพื่อนๆแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า ระบบ VIP หรือ pondkub ระบบโค้ดเนี่ย ไปไกลนะครับขนาดพี่ป๊อปคุณเนนินยังมาเข้าร่วมระบบด้วยเลยนะไม่รู้ว่า พี่ป๊อปนี่จัดเสื้อไปให้แฟนแล้วหรือยังด้วยนะฮะครับ <laughs> ตรงนี้นะฮะครับอ่ะมาครับเพื่อนๆทีนี้นะครับหลังจากผมกาวไประดับหนึ่งพอหรือยังฮะตรงนี้ ยังไม่พอใช่ไหมยังไม่พอโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบ recap นะตั้งแต่ VIP 0 ไปจนถึง VIP 4 นะซึ่งตอนนี้นะครับสูงสุดที่เขาได้กันอยู่นะก็คือ VIP 4 นะเป็นคุณจอยนะโอ้โหคุณจอยนี่สุดยอดจริง ขึ้นไปถึงระบบระดับ up VIP 4 สำเร็จแล้วอ่ะนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่ะมันก็จะเป็นตามนี้ครับเพื่อนๆมาครับสำหรับ VIP 0 นะเพื่อนๆก็คือเป็นการเอา 10 โค้ดนะมาแลกนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยที่ไม่ต้องสมัครนะครับ นะครับแล้วก็ สามารถรับรางวัลจากกิจกรรมได้มากขึ้นจากปกติไงคือปกติเนี่ยได้เท่านี้ถ้าเพื่อนๆเป็น VIP 0 นะจะได้เพิ่มขึ้นมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะ พ่อค้าที่มีเสื้อเนี่ยนะสามารถเข้าร่วมพันธมิตรร้านค้าในเพจปลอดภัยได้เลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเขาต้องสมัครนะครับโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะ นะเป็นไงดีเยี่ยมมากๆนะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นตีเป็น VIP 1 ได้นะเพื่อนๆนะจะต้องเอา15โค้ดมาแลกแล้ว นะครับ ก็คือว่าหลังจากที่เพื่อนๆเอา10โค้ดนะมาแลกเป็น VIP 0 ใช่ไหมเพื่อนๆทีนี้เพื่อนๆอยากจะขึ้นเป็น VIP 1 เพื่อนๆต้องมาตีบวกเสื้อเพื่อนๆละนะครับ ทีนี้ VIP 1เนี่ย ก็คือจะได้รับสิทธิ์นะ ตาม VIP 0 ทุกอย่างนะครับโดยที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับแจกลูมินะครับทุกเดือนรวมเป็นจำนวน1ปีนะครับสัดส่วนตามความเหมาะสมนะเพื่อนๆก็คือ อย่างเช่น VIP 1 ตอนนี้มีทั้งหมดผมยกตัวอย่างเลยนะตอนนี้ VIP 1มีทั้งหมด56คนนะครับ คุณปอนเขาจะเอา100ลูมิเนี่ยมาหาร56คน แปลว่าเดือนที่แล้วนะครับ ตุลาคมเนี่ย จะได้คนละ 1.78 ลูมินะครับโอนเข้าไปเลยนะครับให้เพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งรอรับลูมิเป็นไงโอ้โหยิ้มหวานเลยนะครับอยู่ๆก็มี ลูมิเข้ากระเป๋า 1.78 แล้วคนที่เขาตีบวกไปเลเวลอื่นเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปใช่ไหม ยิ่งเราตีหนีคนอื่นนะ เราก็จะได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆเพิ่มมากขึ้นไปเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ ถ้ามีคนตีเข้ามาบวกเข้ามานะครับมาเป็นเลเวล VIP 1 นะก็มาหารกันต่อไปนะใครยังอยู่ใน VIP 1 นะไม่ยอมตีหนีเพื่อนๆนะก็จะหารกันเข้าไปนะครับก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับ ก็เรียกว่าได้ฟรีๆอ่ะเพื่อนๆนะครับมีแต่ได้นะครับ ปีหนึ่งก็120 1,200 ลูมิอ่ะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะนะครับได้ก็ นั่งรับไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อนๆนะลูมินะครับแต่ก็หารจำนวนนะกับจำนวนคนที่อยู่ในระดับเลเวลเดียวกันนะครับทีนี้พอเป็นเพื่อนๆหนีไป VIP 2 ถูกไหมนะครับอันนี้ VIP 2 นี่ต้องเอา20 โค้ดแล้วนะมาตีบวกนะครับ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิเนี่ยตาม VIP 0 VIP 1 ทุกอย่างเลยนะครับ รวมถึงจะได้เสื้อจริง จะได้เสื้อจริงแต่เสื้อจริงตอนนี้รู้สึกจะติดปัญหานิดนึงนะครับเดี๋ยวรอคุณปอนเข้ามาอัปเดตไอ้เรื่องพวกนี้คือเรื่องสิทธิพิเศษต่างๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆว่ามันอาจจะมีปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมเนาะนะครับล่าสุดรู้สึกจะติดปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรนิดหน่อยนะครับอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆเข้ามาแทนก่อนแต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่ได้เรื่องเสื้อจริงเนี่ยเพื่อนๆก็ได้รับโค้ดฟรีนะครับเดือนละ2โค้ด คือเรียกว่าอยู่เฉยๆเพื่อนๆก็ได้รับ2โค้ดฟรีๆไม่ต้องไปนั่งไล่ล่านะครับ กับทางช่องผม ช่องคุณปอนช่องคุณบอสช่องคุณบอยเนี่ยไม่ต้องไปไล่ล่านะครับ เรียกว่ามารับกันไปฟรีๆเลยคุณปอนเขาโอแจกไปให้เลยนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลพิเศษแบบสุ่มด้วย เป็นไงเพื่อนๆเจ๋งไปเลยนะครับ มากันที่ VIP 3 อันนี้หนักอันนี้หนักเลยผมบอกเลยหนักเลยนะ แจกหนักเลยคุณปอนนี่ไม่รู้จะแจกหนักไปไหนนะ แต่ก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เพื่อนๆต้องเอา25โค้ดมาแลกนะ25โค้ดนะโดยการไล่ล่าโค้ดมา25โค้ดนะครับในการตีบวกขึ้นมานะครับ ก็เลือกรับไอที่หนักๆนี่นะคืออันนี้แหละเพื่อนๆเลือกรับไอเทมราคา120ลูมิจากร้านลุง1ชนิดนะครับหรือรับไปเลย100ลูมิ บอกเลยนะว่ามีคนรับไปแล้วนะครับเพื่อนๆมีคนมารับไปแล้วนะของชิ้นนี้นี่มีคนรับไปแล้วนะครับรู้สึกจะเป็นผมจำชื่อไม่ได้ไม่ออกชื่อแล้วกันเดี๋ยวออกชื่อผิด <laughs> นะครับแต่มีคนมารับไปแล้วนะเพื่อนๆเป็นไงนะฮะ สุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็ VIP 4 ตอนนี้ เป็นคุณจอยเนาะขึ้นมาได้คนเดียวนะสุดยอดนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเลยนะครับตาม VIP 0 ถึง VIP 3 นะครับแล้วก็รวมถึงจะได้รับสิทธิพิเศษในเครือจากร้าน SMP ทุกร้านโดย ได้รับส่วนลด 1-20% ตามโปรโมชั่นนะครับอันนี้ผมบอกประกาศนะตรงนี้เลยว่าร้าน SMP 027 นะครับ เราลดให้ด้วยคุณจอยถ้าจะมาซื้อของจากร้านผมนะครับ SMP 027 ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ อยากได้อะไรนะครับทางร้านตอนนี้ยังไม่ค่อยมีของขายเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่รับประกันว่าลดให้แน่นอนนะครับ 1-20% ตาม มูลค่าสินค้าที่ซื้อนะครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมโฟกัสอยู่กับจำนวนคน 1,000 คนก่อน <laughs> เพื่อนๆนะครับผมเลยยังไม่ค่อยได้เอาของไปลงขายเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ รับประกันว่า คุณปอนเขามีโปรโมชั่นต้องการให้ร้านค้าเนี่ยเข้าไปร่วมโปรโมชั่นอะไรผมร่วมด้วยทุกรายการแน่นอนนะครับเรื่องส่วนลดจัดให้จัดหนักจัดเต็มใครได้ VIP 4 ผมลดให้ เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนแต่ว่าช่วงนี้โฟกัสอยู่กับ การหาสมาชิกให้ได้100คน Subscriber นะครับ 1,000 นะครับ Subscriber มาร่วมเป็น Gen 0กับผมนะเพื่อนๆนะจะครบ 1,000 และขาดอีกประมาณ70กว่าท่านนะครับมาร่วมเป็น Gen 0กันนะครับผมก็อยากจะ ให้อะไรกับ คนที่เป็น Gen 0ร่วมกับช่อง Crypto Rock เหมือนกันนะแต่ด้วย เหตุที่ เขาเก็บเป็นความลับเหมือนกันนะทาง YouTube นะว่า 1,000 คนที่เป็นสมาชิกผมเนี่ยมีใครบ้างนะเขาบางท่านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่เปิดเผยตัวตนไงนะครับว่าผมก็จะไม่รับทราบอะไรว่าคือใครอะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าต้องขอบคุณมากๆนะเพื่อนๆที่มาร่วมมาเป็น Gen 0กับผมนะผมจะก้าวสู่ Gen 1ถัดไปแล้วนะครับ ในหลังจากที่1,000 sub ตรงนี้ผ่านพ้นไปนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็เป็นการกาวระดับหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะที่คุณปอนเขา ได้ บรรยายนะเกี่ยวกับระบบ VIP ตรงนี้นะตั้งแต่0ถึง VIP 4 ขึ้นมานะครับเพื่อนๆที่อยากฟังแบบเต็มๆนะครับก็เข้าไปฟังกันได้นะครับ ก็นี่แหละครับตามนี้นะเพื่อนๆเรียกว่า มีแต่ได้ก็ได้อะไม่มีดอยนะเพราะว่าโค้ดเนี่ยเพื่อนๆล่าแบบ ล่าฟรีก็ได้ถูกไหมผมนี่ก็แจกแบบกิจกรรมแจกเลยนะบางท่านก็ไปซื้อของตามร้านค้าใช่ไหมก็ได้โค้ดมานะครับมีแต่ได้นะครับ อ่ะนะครับก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเรียกว่าเดี๋ยวผมก็คงมีแจกอีกนะตัวโค้ดนะผมยังเหลืออยู่นะครับ นะครับก็ติดตามกันไว้ให้ดีๆนะไม่ว่าช่องคุณบอสคุณบอย นะครับคุณปอนนะครับแล้วก็เพจ pondkub Activity นะครับแล้วก็ Morning Moon Village ตลาดนักล่าซื้อขายเกมไก่หมุนนะครับก็ติดตามกันไว้ให้ดีๆเลยนะครับมีแจกอยู่เรื่อยๆนะครับโค้ดตัวนี้นะฮะแล้วก็เสื้อเหลืออยู่20กว่าตัวนะครับเพื่อนๆรีบๆนะเสื้อเนี่ยนะครับถ้าหมดแล้วเดี๋ยวคุณปอนเขาอาจจะหาวิธีอื่นมาเพิ่มเติมเติมมันเข้าไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ ใบให้คร่าวๆผมกำลังศึกษาเกี่ยวกับการทำ NFT เราอาจจะไม่ต้องไปพึ่งนะเดี๋ยวผมไปลองคุยคุณปอนดูนะแต่ตอนนี้ ขอโฟกัสกับ 1,000 คนแรกก่อน <laughs> อาจจะมี NFT นะ นะ อ่ะมากล่าวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันยังไม่พูดเยอะยังไม่พูดเยอะนะแต่ Crypto Rock เนี่ยอนาคตอาจจะมี NFT ของตัวเองนะเพื่อนๆนะครับแล้วอาจจะไป featuring นะครับกับทางคุณปอน เพจคุณปอนนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเป็นอนาคตเรื่องของอนาคตเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับแต่ Crypto Rock เนี่ยอนาคตผมมองว่าประมาณ 80-90% ทาง Crypto Rock เองเนี่ยมี NFT ของตัวเองแน่นอนนะครับอันนี้ใบ้ๆไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ